ทำไมต้องเบะปากอ่ะแม่ หุยแรงมาก
และขอบคุณแฟนที่มาจองูมาจับจองเด้อน้องนัง
เราจะมาด เบียร์เล็กหน่อย
หน้าเวทีกะล้นอังมวนพ่อแม่พี่น้องหลายบ้านเพิ่นอังต่อ
เราจะมาดูพี่เอกกับ
ผมผู้ลังโคตรดีใจกระดอ
แม่ปีนะคะมาเบียร์เล็กน้อย
เด้อกระดอแฟนแฟนส่งดอกแรงใจ เพิ่นลังไหลมาสมทั้งสากันอันนั้นกอง ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมหมอลำหมอลองเบิ่งไผ่เอ้ยกะงามพอง และทีมแดนเซอร์พอเป็นรองไฟแสงสีนี่ก็พร้อมโอ้ยสมแล้วโอ้โอ้โอ้แม่นซื้อเสียงโอ้ยได้นอ โอ้ ย ลันนา
ป้า
อืมเสียงแหบเสียงแหบโอ้ย
ลูกชายอีแม่แหม่
บ่ใหญ่หลายฝุ่นหลาย
ใหญ่ขึ้นมา นี่แต่พูดรอแม่ลูกหลา
อีแม่มา
ฉากสี่ค่ะ
อีแม่คือแต่งตัวงามแต่มื้อนี้อีแม่สิไปไส
แล้ว
เอาแม่ก็สิไปในเมืองตัวเนาะ
โอ้ไปในเมือง
แม่มีข่าวดีสิมาบอกตอนนี้พ่อของเจ้านะตื่นเต้นดีใจหลายไปในเมืองไปทาเลยเด้อลูกหลา ผู้ใดอยากหยังสั่งได้ลูก
ครับ ให้เอาก่อนบอก
บ่ ข่อยอยากไปนำแม่
เอา
ไปบ่ได้ลูกไปบ่ได้
เอ้า
บักลาได้อยากหยังลูก
สันผมอยากกินขนมเบื้องครับแม่
อยากกินขนมเบื้องบักลา
ขนมเมืองบอกไออยากกินคือโตเลย
แม่
แม่นอยู่ติอ้าย
แม่นเอาตำบักหุ่งเนี่ย
ได้เลยลูกได้เลยฮะ
เอาตำบักหุ่งครับคือกันกับน้อง
ตาบอกฮู้เฮาก็ไปต้อยเอาอยู่พ่นหน้าเฮาหั่นเด้ลูกหลา
แล้วแต่แม่จะกลับมาตามให้กินเนาะแม่เนาะ
ครับลูกครับบักลานี่เด้ลูกหลา
ส่วนผมอยากกินขนมไข่จีเกียมครับ
ขนมไข่ขี้เกียม บักน้อยๆนี่เด้
อยากกินหมูกระทะครับ
อยากกิน อยากกินหมูกระทะได้เลยลูกหลาแต่แม่ขอสั่งห้ามถ้าหากว่ามีคนแปลกหน้ามาบอกมาจ่าหามมาบอกมาคุยเด็ดขาดเลยลูกหลาเด้อมันอันตรายฮู้จักบ่
ได้ครับแม่ได้ครับแม่
แม่กับแม่ตันกับพ่อของเจ้าสิเฝ้าไปเฝ้ามาป้าตันป้า
สวัสดีครับ ขอโทษที่ถือกล้องไม่นิ่งนะ
อีแม่ฝากมาเด้อ
ครับ
มาเฮา
อืม
เอออยากกินหมูกระทะ
จะว่าตันแม่คือปากว่าดีนะ
เดี๋ยวนะเพื่อนแม่น่ะ
ไอ้บอก
บ่ฮู้
มาเด้
ช้าครับผม
มาหอดแล้วเด้นี่กระท่อมย่ายาเอี่ยวสวนหลังนี่ล่ะ
โอ้
สอบมีคนอยู่บ่
เออ เสีย
ยูทูบ ยังนี่
มีคนดูวะ
ยูทูบเบอร์วะ
ผู้ใดก่อนครับแม่
จ้ายูทูบเบอร์
เอิดผมจะบาดก่อนนะ
ยูทูบเบอร์แม่สวยมาก
อุ้ยชุดสวยจังเลย สวยไหม
บักขาม
เออ เอาละ
มีคนเอิญมีคนเอิญมีคนเอิญ
หำน้อย
โอ้ยดูถูก
ถามหน่อยไปทำแล้วเลย
คือเคยเห็น
หำใหญ่
เอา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 
มาได้ไหน
บอกครับบอกครับ
อยู่กันพร้อมหน้าเลย
ผู้ใดมาล่ะ
ป้า
แต่อายุรุ่นราวเท่าเดียวกันกับอำมาตย์เอกเลย
เท่าไหร่
สิบห้าสิบหก
เจ้าว่า
ซ้อนเนาะ
ไม่เสีย
สิบห้าปีใหญ่ปานี หนี ไป
เอ๊ะ
ดีไหม
เนี่ย
ไอ้ก็เกิดมันก็ดี
เสียงไปนะ
สิบ่ได้
ใจเอ๋
เว้ย
พวกเราอุ้ย
อ๋อเดี๋ยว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 
ถ้าอยู่เฮียนอยู่ซ่านนางเต็มตะเปาะตะแปะที่สุดนี่ไหม ถ้าเขาเห็นอย่างอยู่ลูกคือส่งตื่นส่งถ่วงแท้
เอา
ถอนมีเบาแล้วคน
แม่ก็บอก แปลกหน้า
ฮะ
แม่แม่บ่ให้บอกน้ำคนแปลกหน้า
แม่นแม่นครับ
ว้าวโลดหน้าบ่ได้แปลกหน้าหน้าหน้าแปลกซื่อ
มันหนาแปลกเอาว่าอะไรเท่าไหร่
ว่าได้ตัว
หนาแปลก
งามก็ดอกยังสิบอกน้ำบ่ได้ พากันเฮ็ดหยังอยู่ลูกละฮะ
เฮ็ดเวียกนี่ของ
นี่แต่คนรอๆแท้ ฮะ
เฮ็ดเวียกเก็บนั่นเก็บนี่ไปละครับ
บ่
หาพ่อกับแม่
โอ้เจ็บนั่นเจ็บนี่นี่กระตาหักตาแพงเนาะหิวข้าวหิวน้ำอยู่บ่
ครับ หิวอยู่นะครับ
หิวอยู่ครับ
นี
พ่อ่กับแม่น่ะบ่มาจักเทื่อ
เพิ่นไปไสลูกล่ะ
เพื่อนไปในเมืองครับ
เพิ่นไปในเมือง
แม่นครับ
โอ้ยสะพ่อดอกหน้านั้นเกิดมาแล้วกันก็เพิ่นมาบางหันเพิ่นว่าฝากขนมไปให้ลูกในเด้อย่านลูกย่านเต่าหิวข้าวพะนะ
อืม
เออ
ขนมขนมขนม
นี่ลูกล่ะ ซาลาเปา
โอ้ เฮ้ย
เชิญเติม
มันหลายปานนี้เขาเก็บไปก็พอกับแม่เขานำเนาะเนาะ
ไว้
บ่ได้ลูกล่ะบ่ได้บ่ได้
เฮ้ย
กินให้มันเบิดพอกับแม่เจ้าย่านที่รู้ว่าบ่ต้องจงเลยกินให้มันเบิดลูกหลานกินให้มันเบิด
บอกครับ
ได้ฮอดสาโทบ่เนี่ย
เอา ถ้ากินแล้วติดคอนี่น้ำอมฤตนี่ น้ำหยัง
อันนั้นให้ให้ท่านเลย
ครับ
เอาเอาหลาปันกัน
กินกินอีหลี
ซิมึงลูกหลานซิมึงกินตัว อุ้ย
เอา
เออเอาน่ะ
แบ่งกันแบ่งกันเออ
มันกินได้อยู่บ่ครับ
โอ้ยได้ตัว
ได้
ฮ้อนฮ้อนเลย
ละลายในปากไม่ต้องเคี้ยว
กินน้ำกันอยู่บ่ครับ
ตายอิ่มแล้วอิ่มไม่แต่สลาดตัวถ้ากันกินลูกหลานกินให้หมดเด้อป้ากินแล้วก็ป้าก็พาตาย
ฮะ
ป้าเจอข้าวกะเพราไงไว้ไว้
เออ
สนอก
สิมาเปล่าตายยังไง
เนี่ย
หูบ่ดีฟังว่าชัด
เออ
เปล่าไง
นะ อันนี้นะเอาทีมอันนี้นะกิน
กินอันนี้มานี่
เออ
ตลกแล้ว
บ่ได้บ่
กินเบิดลูกหลานว่าได้อย่างแดงกินซะก่อน
โอ้ยเป็นตาเสียบกำลังหิวพอดี
กินและหายตัวได้บ่ครับ
มึงบ่ได้เล่น
ได้เบิด
บอก
กินแล้วหอนได้พร้อมกินซะก่อน
กินกินกิน
แซ่บบ่
แซ่บตัวล่ะ
เนี่ย
เอา
เนี่ยบอกน้อยๆแล้วมีเลสไน ป้ากินลูกหลานป้ากิน
โอ้ เอาเอากินเบิดแล้วไป กูจะบังคับ
อันไอ้ครับมันติดคอขอน้ำได้บ่
เรียบร้อย ไปที่บอกให้กินแล้ว
น้ำอมฤตเอา
เอาน้ำไปเขาเนี่ย
กินแล้วมีตานี่นี่
เอาเอาเอาเข้าไปก่อนก็ได้ครับ
อามาตเละ
เรียบร้อย กินสุกคนแล้ว
โอ้เบียร์เด็กน้อยบ่
อืม แซ่บอยู่
อิหยัง
แต่ไม่ขอเสียอย่างเดียว
คือ
เป็นยังไง
มันแค้น
แปลว่า
สาโท
โอ้ย
วอเตอร์วอเตอร์
จักมุกอิหยังกูขามาสิบบาทกะเล่น
เอกโทตีจัตวา
เอาให้เราก็ให้
โอ้ย
อืม
ก็หลอกอุ้ยเยอะแท้
แซ่บหลาย ฮะ ตายอิ่มบ่อิ่มบ่เอาอีกบ่ กินเบิดเออเอาสาวเก็บไว้
พี่น้องเอ๋ย เวลานั้นตามภาษาเด็กน้อยเห็นขนมกะห่าวใส่ แบ่งกันกินคนละก่อนบ่มีหูเรื่องเล่า สี่พี่น้องก็กัดหมกกืนกิน แต่เขาหารู้ไหมว่า ในขนมนั้น
หลานชายมากไอ้ไปเอาน้ำก่อนแซ่บ
เป็นยาพิษของเจ้าแม่อัคคี ที่ใส่มาเพื่อหมายเอาชีวิตของกุมารทั้งสี่
อ่า
เมื่อกุมารทั้งสี่ กินขนมของเจ้าแม่อัคคี อาการเจ็บปวดรวดร้าว
แม่ ไม่ยังไง
นะ
ความทุรนทุราย
ไอเจ็บท้อง
โอ้ยว่าเป็นเป็นยอดน้ำอ้อยสิ เป็นยอดน้ำอ้อยกันครับเลย
ไอ้ถ้าได้กิน
ด้วยความห่วงใย ต่างก็โอดโอยคำควรสี่พี่น้อง
อ่ะ ไอเจ็บแน่
ความเจ็บปวดจากคนแล้วสู่คนเรา บ่มีไผสามารถมาซอยกุมารทั้งสี่ได้ในเวลานั้น
เร็วเร็วเร็ว ไอ้ลาเจ็บท้อง เจ็บท้อง สองคนน่ะ เอายาพิษใส่ ถึงจะเราหมอแน่นอนเลย ฮะ โอ้ย ละ ผมก็เจ็บท้องเหมือนกันครับ เพชรราชพระไอ้มาถ่ายที่ไหนเนี่ย พ่อก็แม่เราไปทำงาน เรากินขนมลงทอง คือเจ็บหน่วงทรมาน หูตาลายมองเห็นหยังว่าสร้างเป็นแนว
เออ เขียวเอิงเลิงเลย เฮ้ย
นี้
ว่าจะคล้องบ่เขียวเอิงเลิง เขียวคือกันเอ้ยเหี้ย
อาศัยบอกเคยพ่อบอก
ขอโทษนะครับ คำหยาบคำหยาบตบปากตบปาก เมื่อกี้หนูจะล้ม
คำสีคนเฮาเนาะวันนี้มาเป็นทางมาเป็นทาง
ได้ยังพ่อ ได้สว เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดื้ออะ เหมือนเหมือนคนเมื่อวานหรือเปล่า ใช่คนเมื่อวานหรือเปล่า ไอ้
อะไร
มุกฝรั่งบ่นี่
เดี๋ยวมือได้เล่นช็อตเด็ดๆเสือไปไทยดอก
ฝรั่งบ่นี่
ฝรั่งหยัง
ฝรั่งบ่
ฝรั่งก็วางเสร็จ
เอ้า ฝรั่ง
ฝรั่งยังไง สิเล่นมุกหยัง
<laughs> เอาไอ้บ่เล่นเลยอ่ะ
ฝรั่งตีเอางงแล้ว
งงอย่าง
ฝรั่งแบบไหน
โอ้ ฝรั่งเขมร ไอ้บ่เล่นเลยอ่ะ
ฝรั่งอีหยังงง
โอ้โหมุกอีกแล้ว
เอาวางมาดู
ไม่ขำเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ไม่แล้วไม่เล่นแล้ว พูดเหมือนพ่อมาเลย ปาดชุดเขียวกางเกงกระเขียว
เออ เกงในกับเขียว
อย่างนะ
เกงในกับเขียว
<laughs> พี่รีบอ่ะ
เขียวมกเป็น ว่าเจ็ดกับเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขาคือเขียวปะเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็เขียวอันนี้ก็เขียวอันนี้ก็เขียว คือเขียวอะไรแท้
นี่กับเขียวยางไม่เลยนี่
เอิร์ดบูลลี่เขาเนี่ยฝรั่งเนี่ยเนี่ย หัวทอง
โอ้เนี่ย คือว่าเนี่ย
ฝรั่งขี้นก ฝรั่งผอม โอ้ย ผมยังทายเลยอ่ะ
เอาให้จบกันยกกล้องเราให้จบ
สิบนาทีแล้ว
สิบนาทีกับพ่อละตัวนั้น
เอากลับมาเล่นไหม
จบคลิปเลยนะสิบนาทีนะ
จบเพลงแน่สนะ
เอาเดี๋ยวจบคลิปครับผม ตุ๊ด
เคล็ดเนี่ย
เออ
ซ้ำเนี่ย ก็คือพออาทิตย์เนี่ยขอให้จบคลิปไปกดชุด โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอลงไว้สักนี้นะคะว่าเบิ่ง ไอ้เอกเล็กหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามในช่องปั่นลำเพลิน offlcial เจอกัน ไอ้เอาไปเล่นที่ใส่อ่ะ
พิบูลมังสาหารมาเลยจอนนี่
อ๋อ เจอกันที่ทุ่งนาจอนี่มือปราบนะคะบ๊ายบาย